วันนี้ผมเองได้คุยกับคุณแคนสาริกานักวิเคราะห์ทางการเมืองสื่ออาวุโสคนหนึ่งก็บอกว่าเอ๊ะการเลือกตั้งที่เขตเจ็ดเชียงรายเนี่ยนะครับ ที่เขตเชียงราย จริงๆปัจจัยที่ทำให้พรรคเพื่อไทยชนะ ไม่ใช่เพราะคุณทักษิณเพียงอย่างเดียว อันแรกครับ ที่ชนะเนี่ย เพราะว่าการทุ่มเท การหาคะแนนเสียง การเอาจริงเอาจังของบ้านใหญ่ฮะ ของตระกูลติยะไพรัตน์ไงคุณยงยุทธติยะไพรัตน์ทำงานด้านลึกทำงานด้านกว้าง คือแพ้ไม่ได้อะอ่านี่ก็ถือว่าคุณแกสาริกาบอกว่าถ้าให้คะแนนนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากคะแนนของคุณยงยุทธติยะไพรัตน์ส่วนชื่อชั้นของคุณทักษิณในหมู่คนเหนือเนี่ย แม้จะมีมนต์ขลังอยู่บ้างนะครับ แต่ก็เริ่มเจือจางออกไปนะรอบนี้คิดว่าประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากชื่อของคุณทักษิณที่บอกว่าทำไมมนต์ขลังคุณทักษิณเนี่ยเริ่มที่จะแบบแผ่วลงแผ่วลง เพราะว่าการเลือกตั้งนายกอบจที่เชียงรายเนี่ย คุณทักษิณไปหาเสียงด้วยตัวเอง แต่ก็พ่ายให้กับบ้านใหญ่ของค่ายสีน้ำเงิน ส่วนคะแนนที่มาจากผู้สมัครจริงได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ก็เลยนั่นแหละ คือจะวิจารณ์ว่าไอ้จะมองว่าคุณทักษิณชนะเด็ดขาด เพราะบารมีคุณทักษิณเนี่ยรอบนี้ไม่ใช่ รอบนี้เพราะคุณยงยุทธติยะไพรัตน์ซึ่งก็ถือว่าเป็นคนที่คนที่คุณทักษิณไว้วางใจ และทำงานด้วยกันมายาวนาน